สวัสดีครับพี่น้องชาว Punn Fun Channel วันนี้ผมก็จะมาสอนเขียน Scratch ใหม่นะครับ แต่จะมาสอนทำเกมบวกเลขนะครับ ก็คือเราจะต้องตอบคำถามให้ถูกนะครับ ถ้าตอบผิดคะแนนก็จะเหลือ0เลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คือจริงๆผมก็อยากจะให้มันคะแนน-1แหละครับ แต่เมื่อกี้ผมทำเป็นคะแนน0เดี๋ยวผมจะให้ดูเกมที่ผมเพิ่งทำเมื่อตะกี้นะครับ นี่ครับ เราก็มาลองเล่นกันดูเลยมา15บวก16ได้เท่าไหร่6บวก5ได้11 11บวกอีกเป็น31นะครับ ถ้าตอบถูกก็เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าตอบมั่วนะครับ no จริงๆมันมีเสียงด้วยนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ
No, it is 10.
โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเราตอบถูกนะครับ ก็ต้องเป็น24นะครับ
Yes.
5บวก3ก็เป็น18นะครับ
Yes.
แต่ว่า โอเคนะครับ เราก็ไปลองทำกันดูเลยนะครับ ก็กด create เลยนะครับ ผมเปิด Scratch ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะให้ตอนนี้แม่มันที่0นะครับ แล้วก็เอา if มันคลิกตรงเขียว ใส่ เดี๋ยวผมคลิกขวาที่ตรงนี้แล้วก็ delete อันนี้ออกไปก่อนนะครับ เอาเป็นชื่ออะไรดีนะ เอาเป็น ชื่อแล้วกัน ผมใช้เมื่อกี้ผมใช้เป็น F นะครับ ไม่รู้อ่ะ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้แล้วกัน ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น P นะครับ ก็ให้ set F to pick random 1 ถึงเท่าไหร่ดี 20 แล้วกัน 20 แล้วก็กดคลิกขวาที่ตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็ duplicate ออกมา เปลี่ยนเป็น P นะครับ ทีนี้ F กับ P ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อคลิกตรงเขียวแล้วจะสังเกตว่าอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ สังเกตนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วต่อไปให้ทำอะไร ต่อไปก็ ให้ ask แล้ว ask เราจะไม่ใส่ what your name นะครับ เราจะใส่ join join อะไร แล้วก็เอา join อีกอันนึงใส่ลงไปก่อนเลย เดี๋ยวเราคลิกไปหนึ่งทีแล้วก็กด เขียนคำว่าบวกไป นะครับ อันด้านหน้าเนี่ยเราก็จะใส่เป็น f ลงไป แล้วก็อันด้านหลังเนี่ย ใส่เป็น p มาลองดูกันเลย มันก็จะถามขึ้นมานะครับ เออ มันก็จะถามแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะใส่ forever if ไปที่ operator เท่ากับอะไรเท่ากับ เราก็ต้องมา answer เท่ากับ แล้วไปที่ operator เอาบวกมา ก็ต้องเป็น f บวกด้วย p then ก็ให้ เดี๋ยว ผมลืมไป จาก if เนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็น if else นะครับ if else พอเปลี่ยนเป็น if else ปุ๊บ ให้มัน say yes yes 1วิ say yes 1วิ แล้วก็ตั้ง variable ใหม่ ชื่อ score score นะครับ อ่ะ แล้วทีนี้ก็จะเป็น score แล้วก็ if มันที่ทองเขียวเอา set เปลี่ยนเป็น score to 0ตรงนี้ก็ change score by 1นะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะใส่เป็น อันที่ไม่ใช่ก็คือ เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องไปกดที่ คือผมเคยสอนไปแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมา เช่นถ้าใครมีอุปกรณ์ต่างๆ ก็เอามาใช้ร่วมได้นะครับ วันนี้ผมจะใช้ text to speech เดี๋ยวอันดับแรก set to voice to tenor แล้วผมก็จะใส่ให้มัน say เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนอันนี้เป็นอันนี้นะครับ เป็น yes yes แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเม็ดหนึ่งนะครับ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่า else ก็คือถ้าคำตอบอะไม่ใช่ f บวกด้วย p ก็คือค่า f กับค่า p อะบวกกัน เราก็จะให้มันพูดอันนี้ ใช้อันนี้นะครับ say เฉยๆ say joy นะครับ joy no it is แล้วเราก็เอา f บวกด้วย p เนี่ยมาใส่ตรงนี้ no it is f บวกด้วย p นะครับ แล้วก็ text to speech เอาอันนี้มาปึ๊บเดี๋ยวนะ อ่ะ ใส่ตรงด้านหลัง No it's แล้วเราก็จะใส่ตรงนี้เป็น2วินะครับ แล้วเราก็จะไปที่ variable change score by -1นะครับ เออไม่ใช่กดนี้ ไปที่ blue sky นะครับเราก็จะเซตให้ backdrop เป็น blue sky นะครับ เดี๋ยวลบ backdrop 1ออกไปก่อน ทีนี้เราก็เดี๋ยวผมจะหายไปทั้งหมดเลยแค่สกอร์เดียวนะครับ เรามาลอง test กันดูดีกว่าปึ๊บ4บวก20ได้เท่าไหร่ก็24เลย
Hello.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Hello. Hello.
เดี๋ยวนะ
Hello.
ผมใส่ผิดตรงไหนเนี่ย
Hello. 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 Hello.
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับ
Hello.
ผิดนะครับแป๊บนึง โอเคครับ เมื่อกี้มันก็ถูกแล้วแต่ผมลืมไปว่า เราก็ต้องเอามาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไอ set ตั้งแต่ เดี๋ยว เอา set score ไว้อย่างนี้นะครับ เอาตั้งแต่ set f อันนี้ลงมานะครับ set f to pick random 20 1ถึง20 ลงมาใส่ใน forever นะครับ แล้วก็เอาตรงเนี้ยมาลองดูกันใหม่เมื่อกี้10บวก11เป็น21
Hello.
อ๋อ มันยัง say hello อยู่ ลืมไป มันต้อง say yes เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่17บวก17 7บวก7ได้14ใช่ไหม14 14บวกอีก20เป็น34
Yes.
ทีนี้20บวก10ลองแจ้งทำมันผิดดู100 100 100เลย
No, it is 30.
เออ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมขอใส่เว้นวรรคตรงนี้ด้วยปึ๊บทีนี้แค่นี้เราก็จะได้เกมบวกเลขแล้วนะครับเผื่อใครแบบว่าอยากฝึกบวกเลขก็มาฝึกบวกเลขกับเกมนี้ได้นะครับ ผมมาใช้เป็นคลาสนำเกมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเอาไอเดียนี้ไปทำของผมได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมเอาคลิป เอ้ย อย่าลืมเอาเกมของผมไปทำด้วยนะครับ